ครับในงานแถลงข่าวเปิดตัวทีมแข่งปี 2024 ของไทย Yamaha Racing Team นะครับ ก็มีในระดับโลกเนาะแล้วก็ มีในระดับของที่เคยเป็นระดับประเทศนะก็คือ R3 bLU cRU นะครับตอนนี้ก็พัฒนาเป็นระดับภูมิภาคไปแล้วเป็น R3 Asia Pacific Championship แล้วนะครับโดยใช้รถสเปคนี้นะครับในการแข่งขัน นะครับก็จะมี การตกแต่งคล้ายเดิมซึ่ง detail ของตัวรถเนี่ยมันมีจุด ที่ผมรู้สึกสะดุดตาและน่าสนใจนะครับก็เลยเก็บมาฝากกันนะครับ อย่างแรกก็คือในส่วนของตัวนี้ครับชิ้น trail ครับ หรือชุดท้ายของรถตัวนี้นะครับหรือภาษาบ้านๆเรียกว่าตูดมด นะครับถ้าสังเกตดูนะครับตูดมดเขาเนี่ยด้านสุดปลายเบาะคนขับเนี่ย มันจะไม่ชันนะครับมันจะลาดเอียงนะครับมันจะลาดเอียงลงมา นั่นสะดุดตาผมมากแล้วผมก็ไปหาคำตอบมาแล้วก็บอกว่าเขาทำวิจัยกันหลายสนามมากนะครับพบว่า ด้วยความที่ มันเป็นรถที่ใช้กันแบบไม่ได้กำหนดสเปครถใครรถมัน ก็คือมีการหมุนเวียนนักแข่งขึ้นมาขี่รถในแต่ละคันนะครับการออกแบบชุดท้ายแบบนี้มันทำให้สามารถรองรับสรีระของนักแข่งที่มีตัวสูงได้ลองนึกตามนะครับนักแข่งที่ตัวเล็กเนี่ยก็จะนั่งชิดถังด้านหน้าใช่ไหมครับ ส่วนนักแข่งที่ตัวสูงเนี่ยบางทีก็จะมีปัญหาถ้าเกิดด้านท้ายเนี่ยมันชันขึ้นมานะครับเขาจะขยับตัวแบบหมอบไม่สุดอ่ะนะมันจะมาลำบากอันนี้ก็เลยเกิดเป็นไอเดียในการทำ slope ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่ง slope ตรงนี้ขึ้นมามันก็สามารถที่จะสไลด์ก้นขึ้นมาได้แล้วก็เจ้าก้อนโฟมสีดำเนี่ยมันก็สามารถถอดออกได้ นะครับอันนี้เป็นดีไซน์เพื่อการใช้งานสำหรับสรีระของนักแข่งที่หลากหลายนะครับ อันนี้1จุดนะและอีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า มัน เตะตามากเลยก็คือเห็นสีแดงๆนี่ไหมครับเห็นว่า GPS เนี่ยใช่ครับตัวนี้คือเป็นอุปกรณ์ดาวเทียมเนาะ GPS อย่างที่เรารู้กันว่ามันใช้ การจับตำแหน่งด้วยดาวเทียมเอามาทำอะไรเอามาทำ Data สำหรับการวิเคราะห์การขับขี่ของนักแข่งนะครับ อันนี้จะสามารถลากเส้นสนามได้เลยว่านักแข่งขี่ไปตรงไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่ใช้คันเร่งหมดไหมยกคันเร่งตรงไหนนะครับอันนี้เอามาวิเคราะห์ในเรื่องของ วิธีการขับขี่ของนักแข่งนะครับแล้วก็ น่าจะมีเท่านี้นะครับในส่วนที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่เหลือก็จะเป็นการตกแต่งในลักษณะของรถแข่งสนามทั่วไปนะครับ เสริมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของ fairing นะครับก็จะมีส่วน ชิ้นหน้าสุดที่เป็นบังลมนะครับ แล้วก็ชิ้นล่างที่เป็นสีแดงๆนี่นะครับอันนี้ครับ นะครับกับชิ้นท้ายนะครับที่ไม่ใช่ของเดิมนะครับที่เหลือเนี่ย คือสามารถเบิกศูนย์ยามาฮ่าเอามาใส่ได้เลยครับ คือหน้าตาก็เหมือนรถที่คุณขี่ใช้งานนั่นเองนะครับนี่เป็น จุดเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจของ Yamaha R3 Asia Pacific Championship 2024 bLU cRU ที่ผมนำเอามาฝากกันนะครับ